ติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2567 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ลงพื้นที่ดำเนินการผสมเทียมให้กับโคของนางสง่าแก่นเดียว ณ บ้านการตรวจระมวล หมู่ที่ 1 ตำบลการตรวจระมวล อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์
ดิฉันนางสง่าแก่นเดียวนะคะ อยู่หมู่1กันตรวจระมวลอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วัวดิฉันติดสัตว์แล้วก็ เคยผสมเอาพ่อพันธุ์มาผสมค่ะ แต่ลูกมันตัวเล็กๆอ่ะและงวดนี้ครั้งนี้ดิฉันได้ ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยนพค54ค่ะ มาผสมเทียมที่คอกของดิฉันค่ะ ขอขอบคุณนพค54มากนะคะ ที่ส่งเจ้าหน้าที่มาผสมเทียมให้ดิฉันค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกอภินันท์ตัดต่อภาพ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ